หลังจากที่หิมะตกไปใช่ไหมคะ หิมะเมืองร้อนตกไป อันนี้ก็คือต้นไม้เราก็กำลังพยายามกลับสู่สภาพเดิมอยู่นะคะ นุ่นก็คิดว่าเดี๋ยวจะเล็มๆตรงที่มันแบบ เนี่ยใกล้ๆตายๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเล็มๆออกเพื่อที่จะให้มันกลับมา มีชีวิตชีวาเหมือนเดิมนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวนุ่นจะมาติดตั้ง doorbell นะคะ ก็จะติดไว้ตรงนี้เนาะ มันจะเป็นวิดีโอ doorbell ค่ะ ก็ก่อนที่นุ่นจะไปยิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้มันจะเป็น doorbell อันเก่า มันก็จะเป็นแบบธรรมดาเลยนะคะ นั่นก็คือสาเหตุที่นุ่นอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบ ไฮเทคขึ้นนะ แล้วก็อยากจะมาติดตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าติดตรงนี้มันก็จะเหมือนว่าเป็นกล้องใช่ไหมวิดีโอ doorbell เงี้ย ก็จะส่องมาทางหน้าสำหรับคนที่มานะ ก็สามารถกดได้ตรงนี้นะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าอยากจะเปลี่ยนให้มันไฮเทคขึ้นนั่นเองค่ะ ก็กลับมานั่งมุมเดิมๆนะคะ กับการที่จะมาแกะ กล่องอีกนะคะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ Smart Home Video Doorbell นะคะ มันจะเป็นแบบ Wire Free นะคะ นั่นก็คือจะเป็นการติดตั้งที่มันไม่ต้องมีสายมีปลั๊กอะไรนะคะ มันใช้แบตเตอรี่ค่ะ แล้วอันนี้บางทีเพื่อนๆจะสงสัยว่าแล้วถ้าสมมุติว่ามีวิดีโอ doorbell เนี่ยข้างหน้า แล้วถ้าสมมุติว่าคนบางคนเขาแบบ มาไข น็อตแล้วก็ขโมยไปได้ไหม ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้นะคะมันเป็นเหมือนแบบว่า ไม่สามารถที่จะใช้ไขควงธรรมดานะคะ ไขออกได้นะ ก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะมันจะเป็น อย่างนี้นะคะ ก็คือตัววิดีโอเนี่ยเราก็จะติดไว้ด้านนอกนะคะ แล้วทีนี้มันก็จะมีเหมือนแบบ เป็น USB อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะให้เสียงนะคะ เวลามีคนมา กดกริ่งเนาะ มันก็จะได้ยินผ่านตัวนี้นะคะ แล้วเขาก็มีกล่องเครื่องมือมาให้นะคะ อันนี้ราคาก็ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ 99 เหรียญค่ะ เพื่อนหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมนุ่นถึงได้มีการติดตั้งsecurity ของบ้านมากมายนะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็น neighborhood ที่ปลอดภัย แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบว่าเอาความสบายใจดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันไม่เกิดกับตัวนะคะ บางที เราก็อาจจะละเลยไปได้ใช่ไหมคะ คือนุ่นก็ไม่อยากปล่อยให้สถานการณ์นะมันไปถึงจุดที่แบบว่า เอ้ย มันเกิดขึ้นกับเราหรืออะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นการที่เราสามารถป้องกันในส่วนของเราได้ เราก็ควรที่จะทำเพื่อป้องกันไว้ก่อน อันนี้มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็คือเหมือนว่าถ้าเราป้องกันอะไรได้ ป้องกันไว้ก่อน ก่อนที่มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราที่มัน ที่หลายๆคนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ก็อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่า บ้านละแวกเนี้ยมีอยู่10หลังใช่ไหม แล้วถ้าสมมุติว่าบ้านเรามีอุปกรณ์อะไร security ครบทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยค่ะ การที่จะมีผู้ประสงค์ร้ายนะคะ เขาต้องการมองหาบ้านสักหลังหนึ่งที่จะเข้ามา ขโมยของอะไรเงี้ย แน่นอนว่าเขาก็จะต้องดูบ้านที่มันแบบ มีความปลอดภัยน้อยที่สุดนะคะ อย่างเช่นอาจจะไม่มีกล้อง อาจจะไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ต้องเลือกประมาณนั้นถูกไหม ดังนั้นบ้านเราเราแบบ protect ไว้ เท่าที่เราสามารถจะทำได้นะ มันก็ดีสำหรับเรานะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ก็ติดตั้งง่ายๆค่ะ คือตอนนี้ก็กำลังดาวน์โหลดแอปอยู่นะคะ เพื่อที่จะ connect กับ doorbell นะคะ อันนี้เขาก็มีแผ่นพลาสติกเพื่อที่จะ ป้องกันแบตเตอรี่เนาะ การใช้แบตเตอรี่เราก็จะต้องดึงแผ่นพลาสติกออกก่อน ก็กำลัง connect doorbell นะคะกับแอปของเรานะคะ ซึ่งใช้โทรศัพท์นะคะ โดยที่เราก็จะใช้เครือข่าย Wi-Fi ของบ้านเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังโหลดอยู่ค่ะ คือเหตุผลที่นุ่นนะคะได้ทำการ connect กับ กล้องกับมือถือเข้าแอปก่อนเนี่ย ก่อนที่จะทำการติดตั้ง เพราะว่านุ่นต้องการจะรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราติดตั้งปุ๊บอะมันเป็นวิวที่มันดีหรือเปล่านะคะ สามารถเห็นหน้าได้ชัดเจนหรือเปล่า คือไม่อยากที่จะติดตั้งไปก่อน แล้วทีนี้แบบ ก็จะต้องมาทำใหม่อะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยอยากจะดูก่อนว่ามันเห็นวิวแบบไหนบ้าง เห็นส่วนไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้มันแบบส่องมาที่หน้าของคนในระดับความสูงที่พอดีที่จะเห็นหน้านะคะ ดังนั้นก็เลย connect แอปกับกล้องก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการติดตั้งที่หน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ
Connecting, please wait a moment.
คะก็เป็นว่าเดี๋ยวนุ่น จะออกไปยิมก่อนละกันนะคะ พอดีว่าอีก 5 นาทีเนี่ยคลาสซุมบ้าที่นุ่นเล่นเนี่ยมันก็จะเริ่มแล้วนะคะ ที่แรกนุ่นคิดว่าจะทำสั้นๆง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็มีปัญหาในตอนที่ เอาดาวน์โหลดแอปนะคะ แล้วก็ connect กับWi-Fi ค่ะที่จะมีเวลาตรงนั้นใช้เวลาตรงนั้นมากเกินที่เราคิดนะคะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวกลับมาแล้วก็ติดตั้งกันต่อนะคะ อย่างนั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พอดีมาทิ้งขยะค่ะ เอาละค่ะ งั้นก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จะเห็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่านุ่นก็มีกล้องอีกอันหนึ่งนะคะ อยู่ข้างบนนู้น